บายดีสภาคาเฟ่กับเพื่นเพ่งคือเก่าเนาะอ่ะมาวันนี้เราจะพามาก,กินกาแฟอีกกินจอกหนึ่งพราาสวยละข้าเจ้ากินละจอกหนึ่งนั้นนะเนาะโอเคโอ้เอเกซ์มาร์กิน้นามลายๆหนาำจนเสีเย็นละโอ้ยแมงเอียงตกมา อืมหอมดิหอมกรุ่นจ้าพี่นอ้องหอมกรุ่นจ้าพี่นอ้องอืมปล่อยลงเดี๋ยวมันจะละลายเองมนนอันนกเนาะนะเมื่อนี้เรื่องมาเล่าเรื่องอันให้ฟังเนาะมันจะมีเรื่องของอคำเก่าวของเบนจามิน เบนจามินเฟรัสที่เป็นคนสำเร็จอีกคนหนึ่งเนาะสมัยก่อนนะเราได้วอาว่าเมื่อได้ก็ตามที่ว่าสิ่งต่างๆที่ห้าขาดวางไหวเมื่อได้ก็ตามสิ่งต่างๆที่หฮาวางแผนไว้นะมันบเป็นไปตามความคิดของห่าเนาะมันบเป็นไปตามที่หฮาวางแผนไว้มันบเป็นไปตาม ให้เขาคิดไว้เนาะให้เขาเหตุอยู่สองอย่างให้เขาเหตุอยู่สองอย่างนี้อย่างที่หนึ่งก็คือให้ถามตัวเองว่าเขาสีเหตุในวใดเน่เพื่อจะเหตุให้เขานี่เหมาะสมแก่การได้มากในการเป็นเจ้าของแปลน เออยกตัวอย่างคือผู้หญิงเนาะกอจะถามตัวเองเนาะพะว่างแผนว่ะไวแล้วว่ามาหอดขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้อืมอจะวางแผนในการขึ้นเป็นเจ้าของแบรนด์แบบนี้นะเนาะเวลาเ่างแผนไหวปุ๊บแล้วมันบอกเป็นไปตามแผนอะไนะเนาะมันบอกเป็นไปตามแผนเฮาแล้วเฮาถามตัวเองว่า คันมันบ่เป็นไปตามแผน่ะแต่สิ่งนึกเลอะแต่สิ่งลักๆสิ่งที่เข้าต้องการแท้ๆคือเข้าอยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะในเมือมันบ่เป็นฮตามแผนของเข้าไปที่เขาว่างไวเนาะใน,นเมือมันบ่เป็นไปนตามแผนอะสิ่งหนึ่งที่เข้าจะขิดบนแมนว่ากล่าวโทษตัวเองบนแมนว่าอ่า บอกว่าตัวเองบอมีความสามารถบอมันว่าบอกว่าไปโสดคนอื่นอีหยังแน,น่นั่นนู่นนี่นัน่นรลายอันมันบอมันแบบนั้นเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งทีว่าอันนี้มันโขดคอนเฟิร์มเลยว่าโขดคอนเฟิร์มเลยอันเวลามาอ่านหนังสือของคนสําเร็จแบบนึงโคอนเฟิร์มเลยว่าเขาคิดเข้าคิดแล้วเข้าพัฒนานะนะเนาะเนาะมันอยู่ในแลวเดียวกันแหะกับกับสิ่งที่เขาจะเอื่นว่าจากอ่า จักรวาลกับสิ่งที่เขาจะเอื่ยนว่ากฎของธรรมศาสตร์ของของโล,ลโกเนาะโคตรคอนเฟิร์มเลยก็เพียงว่าเพราะว่าอย่างทับยิธทีทีเฮาจะต้องคิดคือเฮาเวลาเฮาถือคนอื่นมาว่าหา้เวลาเฮาถือคนอื่นมมด่าดาหายในส่วนที่มันแผนการเฮามันบ่ทันสําเร็จเนี่ยในส่วนที่แผนการเฮามันเฮาวางไว้แล้วมันบเน่เป็นไปตามแผนการอย่างสีนะเนาะมันจะถืออ่าบางคนก็นจะถืออ่า เพียงแค่เสียใจที่บานตัวเองเหตุบกไปประสบผลกับความสําเร็จแต่ที่จริงมันมันมันมีแต่สำนั่เนาะมันบมีแต่สำนั้นมันจะมีสิ่งแหวดหล้อมมาสั่มเติมเจ้าผอมมันจะมีสิ่งแหวดหล้อมมาสั่มเติมเจ้าผอมสนั่นแล้วสิ่งที่เขาควรเหตุบรมแหม่เฮาจะไปโทษตัวเองบรมแหม่เฮาจะไปโทษผู้อื่นให้มันเสียเวลาบรมแม่เฮาแต่จะไปเถียงคนที่เขาเว่าให้เฮาน่นบะบรมแหม่เนาะ อันนี้เ,เพิ่งคิดแล้วโอ้โหมาอ่านปุ่มคนสําเร็จแล้วขอดคอนเฟิร์มเลยว่าขอดคอนเฟิร์มเลยว่าสิ่งที่เ้าฝึกตัวเองมานะมันมันถึกละมันมันเข็มแข็งละนะคือเท้าต้องถามตัวเองว่าเท้าสิเธิ์แนวใดให้เห้านี่คู่ควรกับสิ่งที่เห้าต้องการคู่ควรกับการในมีแบรนด์เป็นของตนเองคู่ควรกับการเป็นเจ้าของแบรนด์ มันโคตรคอนเฟิร์มแลยโอ้โหเนาะเวลาเขาคิดจังส่เวลาเขาคิดจังสินะ่ะมันจะสมองเขามันจะปลอดโปง่งมันจะเอาพลังงานที่ว่าเป็นไปได้มันจะสอกหาสองทางให้เขาว่าเขาควรเหตุใดแต่มันโกงกันขามนะถ้าหากว่าเขาเขาโถตัวเองในขณะที่ว่าเขาเห็น เฮาผิดหวังละนะแล้วเขาโทษตัวเองหรือว่าเขาก็โทษคนอื่นโทษสภาพแวดล้อมยงต่างๆมันเท็บใ้สมองเขาปิดอืมันเท็บใ้สมองเขาปิดเวลาเขาเสียใจหลายๆอาจจะหยุดหยุดคิดก่อนหน่อยนึ่งหยุดเสียใจก่อนอห้เสียใจเต็มทีไปเลยหนึ่งสม2งสองสมงบ่าหืออะไรก็แล้วแต่เอออยากห้ก็ห้ออกมาเนาะความอ่อนแอ แสดงออกมาเนี่ยก็ดีบ่อตองเก็บกักขังมันไว้อยากหายก็หายออกมาอยากห่อก็ห่องออกมาระบายออกมา,าออกมันเบิดล้บไปต่อ,อแล้วคิดต่อว่าเฮาสิเห็ุแนวไดถาบ่อใดแผนตัวน,นี้เพื่อให้มันมีที่จริงน่ะเฮาก็จะมีแผนสำห้องอยู่แล้วลหละเนาะแต่ถาสมมุดว่าแผนตัวน,นี้บ่อใดเฮาต้องมาคิดตต่มอีกว่าแผนสำห้องที่เฮาจะเอามาใส่ มันเป็นแผนตัที่ห้าว่างแผนปลาไว้เนาะอันนี้คือสิ่งที่คือสิ่งที่คนสําเร็จเขาเจ้าเหตุอันนี้มันโขตดคอนเฟิ์มเลยคตดคนเฟิ์มเลยเพียงว่าเพราะว่าเวลาตัวเองคิดแล้วอ่าเมือม่อเมือม่อเมื่อทีว่าห้าบอปสบผลสําเร็จเมื่อทีว่าห้าววางแผนไว้แล้วมันไปมันเบเก็นไปตามแบบนั้นเนาะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากมาเป็นกำลังใจให้กับบุคนเนาะมันบ่นเมนบน่คืออย่างที่ว่าค้าเบาะตัวหนึ่งที่เิ่นเบาแหละทุกคลื่อนนอ่าอย่างี้ก็ทุกคล่นพยายา,ามมันริไม้ว่ามันจะสําเร็จทุกๆกอันเนี่ยแต่ว่าทุกความสําเร็จมันผัดต้องการความพยายามเสมอนั่นแหละเนาะพี่น้องเหตุต่อไปเรต้องยุดและตัวที่สองคือเฮาอยาเซียเวลาและ พลังงานไปกับการผิหวังอัน,นี้นี่แหละนี่นี่แหละที่บอกอยู่เดี๋ยวนี้แหละเนาะอย่าหายอย่าดาว่าตัวเองเออวางแผนจะเอาชนะข้าวต่อไปขึ้นในใดถ้าสมมติว่าแผนแผนที่หนึ่งเฮาพังละเอาแผนที่สองของเฮามาใส่และเฮาก็ตรงเลยว,ว่าแผนต่ออีกว่าเฮาเสิเห็ุในไดต่อจากแผนสำรองของเฮาเนาะ,นะ mm hmm. เมื่อเฮาดึงแผนสำรองขึ้นมาเป็นแผนหลัก เขาก็ตองได้วางแผนต่ออีกว่าเขาจะเห็นใดๆแผ่นตัวนี้มันผ่าแล้วเขาจะเห็นจะได้มันมันดีกว่าถ้าสมมติว่าเขาขิดแบบนี้เขาเป็นแบบนี้มันดีกว่าที่เขาจะเป็นนางดานางหายดังโถดดังนาง,ง,งจมให้ภูนันผูนี้อือถ้าเอาความสําเร็จมาตบปากบาดเดียวคือขาจาวาแหละเนาะอันนี้มันบป็นจเป็นว่าเขาจะต้องไปหายไปดาไปว่าพ่อให้มัน เหตให้ตัวเองเสียผาพอดสืบๆเห็ดให้ตัวเองได้หบพลังหลบสืบๆบางคนคิดผิดเนาะคิดว่าการที่ประจานคนอื่นการที่เอาถึงคนอื่นในทางเสียเสียๆนะ่ะมันจะเหตุให้คนอื่นนะ่ะคนอื่นอีกเออคนบุคคลที่สามเนะบิง่งไฟหนึ่งเป็นในไดน,ใน,ในแต่ที่จริงล่ะคนสําเร็จถาเป็นถาฮาเวเอากับคนสําเร็จเขาจะมาเบิ่งว่าเจ้าเป็นในไหน,น,นหลายกว่า เนาะเขาจะเบิ่งว่าเจ้าหะเป็นแน่ใจรายกว่าเราจะทางหากว่าเว่ากับคนนั้นอันเดียวกันนะเออเนาะมันก็นจะไปแล้วเดียวกันอยู่ดอกนะพี่น้องโอเคสำหรับรายนีย่เออพี่นฝากไว้เพียงแต่สำนิสกคดีเนาะพอกันมือนะจ้าบ๊ายบาย